lick ที่สิบสองนะครับ ดูช้าๆอีกรอบนะครับ พอเป็น legato ที่เริ่มจากโน้ตนิ้วก้อยเนี่ยเรามักจะดีดแค่ครั้งเดียวนะครับคือครั้งแรกนะครับที่เหลือเราจะใช้การ hammer on นิ้วก้อยนะครับ สำหรับคนที่หลงใหลในการโซโล่เช่นคุณ เราจะสอนคุณตั้งแต่สเกลพื้นฐาน เทคนิคต่างๆในการโซโล่ รวมไปถึง lick ต่างๆที่มีมากมายให้คุณได้ฝึกซ้อมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ lick โดยเริ่มจากโซโล่ lick ง่ายๆพัฒนาสู่โซโล่ที่มีความยากและใช้เทคนิคหลายๆอย่างเข้ารวมกัน ถ้านิ้วของคุณไม่มีแรงเรามีแบบเรียน warm up สามสิบสามบทที่จะเพิ่มกำลังนิ้วให้คุณ และมีแบบเรียน power chord พื้นฐานมากถึงหกสิบเอ็ดบท ให้คุณได้ฝึกซ้อม rhythm และจังหวะ รวมถึงเก้าสิบบทที่เกี่ยวกับการตีคอร์ดและการจับคอร์ด นอกจากนี้คุณจะได้เรียนทฤษฎีดนตรีมากถึงห้าสิบบทสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานยันการวางโครงสร้างเพลง และยังไม่รวมแบบเรียนต่างๆที่เราจะอัปเดตเพิ่มให้คุณในอนาคต โดยคุณจ่ายเงินเพียงแค่ครั้งเดียว ในราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เรียนกีตาร์อย่างผู้ชนะกับเราที่GuitarJump